สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อ่าน้องอุ๋งอิง แล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบทุกๆคนนะ เห็นเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดเนาะบอสโจเพิ่นได้โพสต์แบบนี้พี่น้อง สามสิบ สิงหาคมนี้อบอุ่น ม่วนซื่นโฮแซวแท้แน่นอนเพิ่นว่า มีตติ้งครั้งแรกของเราสาวน้อย เจอกันนะแฟนๆว่าซั่นสิมาหน้าอ่าหน้าฮ้าน จองโต๊ะได้เลยว่าซั่นหรือจะเข้ากลุ่มปิด ท่านจะได้สนุกกับอ่าศิลปินดารานักแสดง พระเอกนางเอกจากภาพยนตร์คายอ้อ นำโดยเน็กนฤพลแล้วก็น้องเบลนิพาดานะ พร้อมทั้งอ่าน้องหนุ่ยหมากกับแกบ วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา แล้วก็น้องแตงโม จากกันสังขะจังหวัดสุรินทร์ พร้อมทั้งสาวน้อยหนึ่งแล้วก็สาวน้อยสองพี่น้องในในมือนั่นเป็น มันสิมีกลุ่มปิดนะวันที่สามสิบเนาะแล้วก็จะแบบ เหมือน meeting อะ meeting ของอ่าแฟนคลับ แฟนเพลงของอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ เอฟ ซี จะได้แบบว่ากินข้าวร่วมกัน เบิ่งกินข้าวเบิ่งหมอลำเอาเว้าง่ายๆคือกินนั่งกินข้าวเบิ่งหมอลำ จองบัตรได้เด้อพี่น้องผู้ใดบ่ผู้ใดอยากไปร่วมก็สามารถจองบัตรได้ตอนนี้ก็ยังว่างอยู่ แต่ว่า วี ไอ พี น่าจะ น่าจะเต็มแล้ว เหลือบัตรไอ้ธรรมดา สามพันห้าร้อย บาทเพิ่นว่า เห็นบอสเพิ่นประกาศเนาะถ้าอ่า เอฟ ซี ผู้ใด สนใจก็สามารถทักเข้าไปได้ และที่แน่ๆพี่น้อง พลาดบ่ได้ ไผที่ไปในงานนั้นสิได้ของที่ระลึกจากอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ของที่ระลึก อันนั้นเป็นหยังไปเบิ่งพี่น้อง
อันผู้ใดมาล่ะคอยถือเลขเด้อ
คอยเข่าก้นก้อนมูละเนาะขจิบายจังสี่แหม่
ผู้ใดมา
มาเอาเลขบอกวันที่สามสิบ
มาเอา มาเอาเลขวันที่สามสิบพอดีเลย
ฮะ บ่แมนผู้ใดมาล่ะให้หอมแก้มข้างหนึงเลยแต่ว่า
เออ
เน่
พิเศษพิเศษให้แต่แม่แม่ๆเด้อจ้าเด้ออีพออย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ
รับผิดชอบเด้อ รับผิดชอบคำบอกเด้อลูก
เออ
แมน
ผู้ใดมา วันที่สามสิบ
จ้า
อีลาเสหอมแก้มแม่นบ่
แมนจ้า
แต่เฉพาะแม่แม่
สลับ
เฉพาะแม่แม่เด้อจ้าพ่อพ่อ
ป้า
พ่อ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 ใกล้ชิดได้เหาะ
ใกล้ชิดได้
ใกล้ชิดใกล้ชิดได้ถ่ายรูปได้
แมนค่ะ
ตั้งแต่พลคนจับมือเบิ่งไอ้ถือเลขแล้วเด้
เอา
นั่นล่ะตามที่อีหล่าบอกเลย อีหล่าบอกว่าถ้าผู้ใดมางาน อีหล่าสิให้หอมแก้มเพิ่นว่าเป็นได้ของที่ระลึก สุดคุ้มเลย แต่ว่าให้ได้แต่แม่ๆอีหล่าว่า อีหล่าบอกว่าให้ได้แต่แม่ๆเด้อจ้า เพราะฉะนั้น พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี คนใดสะดวกก็ได้ของที่ระลึกจากอีหล่าก็คุ้มแล้วพี่น้อง ได้เบิ่งหมอลำได้ใกล้ชิดศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบเนาะได้นั่งเบิ่งหมอลำได้กินข้าว โอ้เป็นตามีความสุขดอก ผู้ใดไป แต่ว่าสิเบิ่งมีกลุ่มปิดให้เพิ่นเพิ่นมีกลุ่มปิดให้นำบัตรราคาหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาท สามารถทักเข้าไปได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าไผไปบ่ได้ก็ซื้อกลุ่มปิดเอาก็สิซื้อคือกันกลุ่มปิดงวดที่แล้วซื้อไปแล้ววันที่สิบแปดม่วนคักเดี๋ยววันที่เดี๋ยวก็สิเอาอีกพี่น้อง มันม่วนซอยๆกันบ่ได้ไปก็ได้เบิ่งในกลุ่มปิดก็เอาดอก มันอยู่ไกลเนาะเราบ่สะดวก เบิ่งในกลุ่มปิดเพิ่นเอา แต่ว่าผู้ใดได้ไปก็สิได้ของเอ่อที่ระลึกจากอีหลานั่นแหละคุ้มแล้วพี่น้อง มาบอกมากล่าวกันเด้อ เอฟ ซี ผู้ใดสนใจก็ทักไปได้เลย แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามไว้นำในเด้อค่ะเด้อ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อสิบ่ได้พลาดในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะกริ๊ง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 จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ